สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้พ่อ Ppong เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสิมาเฮ็ด หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ
มันจะนักเลยล่ะ
นี่ก็ หน่อไม้แม่ หน่อไม้ไปเอามาแม่มาเคี่ยนเลยครับหน่อไม้บ้านเฮานี่ นี่ก็เป็น เครื่องเทศหมูสามชั้น พริกสด ใส่เข้าไป อันนี้น้ำยานางครับอันนี้ก็ข้าวเบียร์ละลาย ให้มันเหนียวๆหน่อย คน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  คนพอแตก เห็นบ่คนมันบ่แตกมันเป็นก้อน เดี๋ยวลงไป โอ้ บ่แตกบ่ได้ครับเขายังมาบ่ได้ มายังบ่ได้ปานใด เอ้ย เกลือใส่ลงไปแล้ว ปลานิดหน่อยสิเค็ม แม่ก็ได้ตองมาแล้ว ปลาแดกไม่ใช่ไร ผงชูรส พอประมาณ แค่นี้แหละครับบ่มีหยังมากมาย ผักอีตู่ที่ขาดไปหาครับ ฝนตก ลินลิน
มันบ่แซ่บอีกเลยไปดู
ตกลินลินเอาใส่ หอมแล้ว
ตะไคร้ใส่บ่ มันใส่ตะไคร้โอ้ยบ่ใส่บ่ใส่
ร้อย แม่ว่าบ่ใส่บ่แซ่บปานใด บ่ซั่นก็สิได้ออกไปเอาซั่นแหล้ว โอ้ว่ามันสิบ่ได้หลายหมูครับ ใส่แล้วหมูใส่แล้วคือได้หลายแต่บัดนี้ เอาไปวัดน้ำนี่
ดูตะไคร้บ่
แม่ไปเอาไปวัดน้ำพะนะ ครับ เขาใส่ข้าวเบียร์นะมันก็สิเป็น เวลามันสุกมันสิเป็นหยังก่อนล่ะเป็นเหนียวๆไหม แต่บ่ใส่มันก็สิบ่เป็น หมูสามชั้น ก็ได้หลายอยู่ครับเป็น10หมกเลย ให้แม่ไปวัดนำ โอเคเดี๋ยวเอาไปเก็บผักอีตู้ครับครับเบิ่งกันใหม่ แม่ก็ได้ ใบตองมาแล้ว เดี๋ยวพอดีละเก็บผักอีตู่กัน มาครับ อันนี้ผักอีตู่มาแล้ว ไปเก็บผักอีตู่มาแล้ว อีตู่ก็เป็นดอกมาแล้วครับ แล้งหลาย หอม ครบสูตร อ้าว มาถ่าเบิ่งแม่หมกบัดนี้ นะ หมกกัน ใช่ ได้หวดมาแล้ว ใช้หวดนะครับ เดี๋ยวไป
บ่ต้อง
หมกใหญ่
ๆ ใหญ่เกินไป
จำนี่ปะ
โอ้ ใหญ่โพด แต่ว่าเป็นน้ำอุดตัว
บ่แข็ง นี่ เออ ใหญ่โพด ติดกัน
บ่ได้ปาดนี่ ปาด ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ เอ้ย หมูผักมันออกจากกัน นะคะ
โอ้ ได้หลายอยู่ ได้ 10 หมกหมดเลย เอา สาม
ตรงเพราะเป็นตรงมันเป็นตะตรง ตรงมันเป็นตะตรง
สี่ เจ็ดหมก ห้า เอา เจ็ดหมก ใหญ่ๆ หมกละ20 บาท บ่คุ้มค่า แต่หมูไปละครึ่งโลละ
น้ำยานางหน่อย
<laughs> 7 2 14
เอาเนี่ย เอานั่นมา ไม่
เอา เบิ่งแม่หมกนะครับ ผม พยายามหัดอยู่เท่าใดมันก็บ่เป็นจักเทื่อ บ่เข้าใจคือกัน แตกตลอด นี่ใส่น้ำยานางนำนะครับนี่ ใส่ข้าวเบียร์แต่ว่าข้าวเบียร์ยังบ่อ่อนปานใดเราก็หมัก เราก็มา ครับครับครับ ครับ ครับนี่มืออาชีพ คือ ผู้ใดกดกิ่งเงิน
ผู้นี้เข้ามาแล้วผู้ใดผู้กด
ผู้ใดมาพ่อเนี่ยกดกิ่งเงิน
มานำกัน
นี่แหละครับ
กดใส่ซื่อๆดอก
มาถาเบิ่งครับบัดนี้เดี๋ยว ใส่หวดแล้ว
ผู้ใดกดจริงยันเลย
ใส่หวดแล้วสิเป็นได
คือมานำกันอยู่
เล็กน้อย
นี่ชีวิตเอาเงินให้เราไป
นะครับบัดนี้ ฮ้อนๆเลยครับบัดนี้ ออกจากหวดแล้ว อันนี้แม่ไปได้เห็ด เห็ดหยังก็แม่
ตบปอกับเห็ด
เห็ด
เห็ดแท้
เห็ดแทดกับเห็ดตบป้อพะนะได้ป่นหนึงนี่ล่ะ ป่นหน้อย เดี๋ยวหมกอันนี้เอามาซิมกันครับ ซิมมันกัน เป็นได
เดี๋ยว
คือ ครับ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 
เดี๋ยว
อีบอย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 บาน
ป่นเห็ด
บอยบานบอยเบิกบาน มันก็ดีนี่แหละมันจิบมันเด็กคนเบิ่งดีดี บอยเบิกบานเว้ย
เดี๋ยว
ป่นเห็ดครับนี่ซุปหน่อไม้เอ้ยหมกหน่อไม้ที่หมู
มันวางสิ
แซ่บๆครับ
กดเสียงไป
มันสุกไปของเนี่ย อันนี้สุกไป มันสุกแล้วแต่ Ppong
ลูกดอก
นี่น้อย
ครับ
ปลาบอกแก
เออป่นเห็ดบ่ ตบป้อ นี่ครับสามารถ สวัสดีครับ
โอ้บักแตงโม บักแตง